สวัสดีครับอยู่กันในเกม Teamfight Tactics นะฮะสนามที่เราได้มาวันนี้ก็บันเดอร์ซิตี้นะได้ความรวยมา โอ้โห augment รู้มาเลยมี starter kit นะครับแต่คิดว่า level up น่าจะดีกว่านะในสถานการณ์ตอนนี้นะครับเพราะว่าเราจะได้เงินจำนวนมากเลยจากสนามนะครับโอพีโอเวอร์อยากเล่นเหมือนกันแต่ไม่น่าจะเหมาะในตอนนี้นะฮะอ่ะเดี๋ยวเราไป level up ดีกว่าผมว่าน่าจะคุ้มค่ากว่านะครับ โอเคฮะได้สองดาวมาอีกหนึ่งตัวนะครับตอนแรกว่าจะเล่นซาบิล่าจะเล่นตัวถูกซะบ้างแต่เหมือนว่า augment จะไม่ให้นะฮะอ่ะงั้นเดี๋ยวเราไปตัวแพงครับตอนนี้ก็จริงๆลงไปเวลห้าได้เลยนะเวลห้าได้เลย ก็ทีมนี้ครับได้มาเป็นถุงเงินนะครับ augment เก็บดอกเบี้ยได้มากขึ้นนะฮะตอนนี้ก็สามสิบแล้วฮะเก็บเงินมาส่วนฝั่งเราฮะตอนนี้ก็น่าจะเก็บชนะต่อเนื่องได้อยู่ในตอนช่วงต้นเกมนะครับเพราะว่าสองดาวสองตัวผมรออีกหนึ่งตัวแคสซิโอเปียนะครับอ่ะได้เงินอยู่นะเนี่ยสิบบาทแต่ไปเวลห้าดีกว่า เรียบร้อยฮะสองดาวสามตัวต้นเกมครับยิงยาวแน่นอนต่อไปก็ใช้ เอ็กซ์ พี เยอะอยู่นะครับข้ามไปก่อนอ่ะเดี๋ยวเปิด Challenger ขั้นหนึ่ง อ่ะนี่ไงครับก็ level up เหมือนกันนะฮะจะเป็นเลเวลห้าได้ก่อนเนาะตอนนี้เปิดมา Challenger ขั้นหนึ่งฮะน่าจะไปทาง Noxus นะครับต้นเกมแต่ท้ายเกมอาจจะเปลี่ยนตัวนะปกติก็คือเอาตัวแพงๆมาเล่นดีกว่า โอเคครับเราน่าจะได้เก็บเงินนะฮะสิบบาทเพราะลงเวลตอนนี้ไม่ไหวแพงไปหน่อย รอบนี้ครับเจอกับ Challenger ฮะ augment เป็นตาหลิวสองอันนะครับก็อาจจะเพิ่มตัวก็ได้หรือว่าจะทำผสานก็ได้เหมือนกันซึ่งตอนนี้ Challenger สามตัวครับยังไม่ได้ไปขั้นสองนะเรียบร้อยฮะชนะไป โอเคครับไอเทมเราคงไม่มีสิทธิ์อะไรเลือกมากมายนะฮะก็อาจจะหยิบเป็นไอเทมที่เหลือๆอยู่ซึ่งก็น่าจะเป็นพวกไอเทมแท้งแหละแล้วเราก็ต้องการเข็มขัดไม่ก็ผ้าคลุม อ่ะมาครับเข็มขัดครับซันไฟมานะฮะนี่ก็เหลือทั้งผ้าคลุมทั้งเข็มขัดเลยนะครับ โอเคเลเวลต่อไปไปไม่ไหวนะครับเดี๋ยวรออีกสักรอบหนึ่งจริงๆไปได้แหละแต่มันไม่คุ้มกับเงินนะครับขอมีเงินเก็บบ้างแล้วตอนนี้ได้ทาริกมาฮะก็อยากใช้อยู่นะอยากใช้อยู่อ่าผมเล่นนี่แล้วกันคาซาดินครับในร้านค้าฮะแล้วก็คู่กับบาสตันขั้นหนึ่งอ่ะมันน่าจะโอเคกว่านะครับเพราะว่าลุยเซอร์เปิดมาก็ได้แค่เลือดเนาะ Challenger อาจจะหายไปนะครับอันนี้ได้ทาริกมาแท้งได้บาสตันมาแล้วก็ใส่ซันไฟยืนนานๆนิดนึงเงินเก็บตอนนี้ก็ยี่สิบนะครับเดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งเดี๋ยวจะไปลงเลเวลฮะอาจจะไม่เก็บถึงห้าสิบค่อยลงนะครับเดี๋ยวมันจะช้าไปแล้วในรอบนี้ครับเจอกับพิวโอเวอร์ฮะเก็บเงินมาก่อนเลยแต่เอ๊ะเงินเก็บไปไหนหมดวะเนี่ยสุ่มหาตัวเหรอครับ โอ้ อ่ะได้สองดาวมาเพิ่มอีกตัวครับวิดีโอเอ่อผมไปเวลนี่เลยดีกว่านะครับเวลหกเลยไหนๆก็ได้มาแล้ว ก็เอามิโอลงไปนะครับสองดาวนะฮะก็น่าจะช่วยให้เรายิงยาวได้อีกนิดหนึ่งเก็บชนะต่อเนื่องไปฮะในช่วงต้นเกมครับแล้วเดี๋ยวตัวแพงๆมาค่อยๆเปลี่ยนไปรอบนี้ครับเจอกับทีมที่เลเวลสี่อยู่นะฮะไม่ติดปัญหาอะไรครับจำนวนเราเยอะกว่าสองดาวก็พอมี โอเคฮะรอบคลิปนะครับได้เงินมาจำนวนมากอยู่พอสมควรเอ้ย ปั๊บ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 สี่สิบแล้วนะครับก็เดี๋ยวเราลงเลเวลนะลงเลเวลรัวๆไปที่เวลสิบเลยค่อยเล่นกันนะครับ อ่ะเริ่มออกมาแล้วฮะตัวสี่บาทครับฟิโอรากับเซจูนี่ฮะเดี๋ยวทำรูเซอร์ขั้นหนึ่งได้เหมือนกันนะฮะซึ่งอาจจะได้แค่เลือดแต่ไม่เป็นไรตัวแพงเนี่ย <laughs> รอบนี้ครับเจอกับกันเนอร์ฮะแล้วก็มีเป็นจักเกอร์นอตห่างกันหนึ่งเลเวลนะฮะแต่แนวหน้าเรายังไม่ตายครับแนวหลังมีซามิล่าช่วยเจาะเกาะฮะเวลา skill ก็เรียบร้อยครับชนะไป augment ที่สองฮะมี Pandora Bench เป็นอะไรที่ดีอยู่แต่ผมอยากได้ อี เอ็กซ์ พี อ่ะเพราะว่าหยิบ Pandora มาทีไรมันยุ่งยากตลอด <laughs> เดี๋ยวไปสุ่มเองก็ได้เดี๋ยวเราไปสุ่มเวลสิบนะครับเอาเป็น เอ็กซ์ พี แล้วกันได้สิบสองหน่วยซึ่งก็สิบสองบาท ส่วนตัวไม่ค่อยอยากจะจับ Pandora เลยฮะเพราะว่าดวงไม่ได้ดีขนาดนั้น <laughs> สุ่มเองดีกว่านะครับรีบไปเวลสิบแล้วสุ่มมือเอาอาจจะง่ายกว่าตอนนี้เราก็น่าจะเลเวลนำอยู่นะครับเลเวลเจ็ดละได้ เอ็กซ์ พี มาด้วย มันจะมีสนามชูริมาที่ได้แพนโดล่ากันทุกคนนะฮะไม่เคยชนะเลยนะครับเวลาได้สนามนั้นกับทีมอื่นนี่แบบสามดาวสี่บาทสามดาวสามบาทเต็มไปหมดนะฮะผมเลยรู้ตัวเลยว่าแพนโดล่านี่ไม่เหมาะกับผมแน่นอน <laughs> ผมไม่เล่นมันนะฮะอ่ะรอบนี้ครับเจอกับชูริมาฮะอันนี้ได้อาเซียมาแล้วสี่บาทนะเราเล่นฟิโอราใส่บลัตเตอร์ให้ไปแล้วเดี๋ยวรอไททันนะครับ ซาย่ามาฮะไอโอเนียวันควิเชอร์นะครับซึ่งก็มาคู่กับนี่ฮะดาเลียสได้อยู่ แต่อาจจะไม่ได้เล่นนะฮะตัวแบกเรากะว่าจะไปทางฟิโอล่าละหรือไม่ก็ใช้เป็นตัวที่แบบว่าใช้ไอเทมเหมือนเหมือนกันนะครับซึ่งซาย่าเนี่ยไม่ได้ใช้ Bloodthirst นะก็เดี๋ยวเก็บไว้ก่อนนะครับถ้ามาสองดาวเดี๋ยวสร้างไอเทมให้นะฮะตอนนี้ก็เล่นเล่นฟิโอล่าไปก่อนได้ Challenger ขั้นหนึ่ง ไอเทมที่ผมต้องการนะฮะก็คือเสื้อนะซึ่งน่าจะไม่มีใครต้องการเดี๋ยวลองดูว่าเหลือไหม โอเคฮะเรียบร้อยครับไททันนะฮะไอเทมชิ้นที่สองของฟิโอรานะซึ่งอาจจะเปลี่ยนเป็นตัวอื่นก็ได้ถ้ามันไม่เกิด ก็ใส่ไปก่อนนะตอนนี้เก็บชนะต่อเนื่องอยู่แปดรอบแล้วนะฮะเอาเงินที่มีก็มาลงเวลนี่แหละ รอบนี้ครับเจอกับบิววอเตอร์นะฮะเอา ไอเทมแสงก็มามิดฟอร์จูนสองดาวไอเทมแบบตรงพอดีเลยนะครับเรียบร้อยฮะจบแล้วชนะต่อเนื่องหก โอเคครับตัวสี่บาทมาเลยฮะตอนนี้เวลแปดแล้วค่อยๆเปลี่ยนทีมนะครับก็ชุริมาน่าจะได้สี่อยู่ อ่ะออกมาประมาณนี้นะฮะสี่ชุริมาสามน็อกซัสรีบลูเซอร์ขั้นหนึ่งฮะชาเลนเจอร์เอาเก็บไว้ก่อนนะครับที่เหลือขายเก็บเงินครับห้าสิบไปที่เวลเก้าแล้วก็เวลสิบค่อยสุ่มกันนะฮะซึ่งตอนนี้ก็ลังเลอยู่ว่าซายาหรืออาเฟลิออสที่น่าจะไม่เล่นต้องการเงินอีกสองบาทเพื่อที่จะเก็บเงินให้ครบห้าสิบนะครับซายาจะมีแวนควิเชอร์นะตอนนี้ก็ใส่ดาเลียสไปทำจักเกอร์นอตนะฮะอาจจะได้เล่นส่วนกันเนอร์ของอาเฟเนี่ยไม่ต้องเชื่อมก็ได้มันจะมีแก๊งแท้งตัวห้าบาทนะดังนั้นก็ข้ามไป
Superior strategy brings home that win!
และก็มาอีกรอบฮะอัลเฟริออส <laughs> ช่างมันนะฮะผมข้ามไปส่วนซาย่าถ้าสองดาวนะครับก็อาจจะมาแทนฟิโอราไปก่อนเปิดแวนควิเชอร์ส่วนไอเทมมันก็ให้นาซัตก็ได้หรือว่าดาเลียสก็ได้นะครับ มาลองดูฮะได้เงินเท่าไหร่เอ่ยเงินทั้งนั้นเงินทั้งนั้นโอ้ได้ตัวมานิดหน่อยขายอย่างเดียวนะครับตัวสามบาทไม่เล่นขั้นต่ำต้องสี่ <laughs> โอเคฮะได้เงินมาเป็นรวมรวมหกสิบเจ็ดแล้วก็บาเอทรอกสวยงามลาก่อยฟิโอร่านะฮะตอนนี้ก็ได้มอร์ไคเซอร์มาด้วยเปิดสเลเยอร์มานะครับทำให้ตีแรงขึ้นโอเคโยกโยกไปและพอดีที่เรามีแจ็คเกอร์นอตอยู่ด้วยนะครับอ่า รอบนี้ครับเจอกับเดมาเซียฮะได้สัญลักษณ์มาเดมาเซียด้วยเป็นขั้นสองฮะไอเทมแสงสองอันลองดูฮะสู้ไหวไหมฮะหนึ่งดาวทีมของเราตัวสองดาวนี่ก็คือจะมีแต่ตัวถูกๆนะฮะตัวหนึ่งบาทนอกนั้นหนึ่งดาวหมดนะอ่ะฟาดไปครับเอทอกครับฟาดไปฟาดไปเรียบร้อยฮะเข้าไปถึงแนวหลังได้เลยครับก็ไม่น่าติดปัญหาอะไรฮะตอนนี้ฟาดทีละสามตัวเลย augment ที่สามฮะแพนโดร่าไอเทมน่าจะไม่เอานะครับว่าไอเทมนี้โอเคอยู่แต่ถ้าเป็นแพนโดร่าลุงที่ได้ไอเทมแสงนี่ก็ไม่แน่นะฮะ <laughs> น่าจะเอา อ่ะอาจจะหยิบมาเป็นสุ่มฟรีนะครับสิบห้าครั้งซึ่งเก็บไว้ก่อนอ่ะสัญลักษณ์ชูริมาไม่เอาดีกว่าได้แค่ความเร็วกับ regen นะฮะไม่น่าจะคุ้มให้เอทรอกเพราะเดี๋ยวเราจะต้องเปิด Slayer ฮะให้ตีแรงนะครับอาจจะต้องโละไอชูริมานี่ออกอ่ะสุ่มฟรีไป เวลเก้าเรียบร้อยนะครับแต่ตอนนี้เนี่ยเรายังไม่ใช้สุ่มฟรีนะเราจะเก็บไว้ก่อนไว้ใช้ตอนเวลสิบนะครับ รอบนี้ครับเจอกับเดมาเซียฮะเดมาเซียขั้นที่สองเหมือนกันมี augment ของเดมาเซียด้วยนะทำให้ตีแรงขึ้นเมื่อเจอน็อกซัตมั้งแต่ถึงไม่เจอนะฮะก็ตีแรงเหมือนกันนะแค่อาจจะไม่สุดเท่าน็อกซัตครับอ่ะเป็นยังไงฮะในรอบนี้เอทอกเรายังไม่ตายนะฟาดไปฟาดไปโอเคไม่ติดปัญหาอะไรครับ อ่ะตัวห้าบาทตัวที่สองของเรา เดี๋ยวทำนี่ก่อนนะสี่ Juggernaut นะครับแล้วก็เดี๋ยวจะต้องเริ่มเริ่มโละชูริมาออกแล้วผมคิดว่าใส่ไททันไปเลยฮะสองอันครับจะได้ไม่ต้องหยิบไอเทม damage อีกฮะแล้วก็คิดว่าจะหยิบมาเป็นเข็มขัดนะทำ Redemption ครับเอาเป็น heal โดยตอนนี้เปิด Juggernaut มาขั้นสองน่าจะตายยากขึ้นครับรอบนี้ใส่เป็นแก๊งแพงลงไป ซึ่งก็เจอกับฟิววอเตอร์นะครับนิล่ามาแล้วไอเทมตอนนี้ก็น่าจะขาดแค่ไททันนะครับเอาเป็นยืนเอาเป็น damage และดูเหมือนว่าฝั่งเราจะสู้ไม่ไหวเหมือนกันนะเนี่ยหนึ่งดาวเยอะไปหน่อยนะครับอ่ะเรือของแก๊งแพงมานะทำ damage ไปแล้วเรือมาแบบโคตรแรงเลยนะหนึ่งดาวแบบไม่ค่อยมีอะไรยังแรงขนาดนี้ฮะและส่วนไอ้ของเราครับไม่ตายสักทีฮะฟาดอยู่กับนิล่าฮะก็เรียบร้อย ไอเทมฮะน่าจะหยิบเป็นเข็มขัดนะครับได้เลือกคู่สุดท้าย มีเบลเวตมายั่วอยู่เหมือนกัน <laughs> แต่ไม่เอาเดี๋ยวเอาเข็มขัดนะฮะต้องการไอเทม tank แล้วก็ support นิดหน่อย เอาเฟรัวๆ <laughs> นี่ดีกว่าไฮมินิเกอร์นะครับเอาเฟมันจริงๆไปคู่กับแกงแพงได้ได้ gunner ขั้นหนึ่งฮะแต่เกมนี้ผมว่าน่าจะเน้นทางเอท็อกครับก็ตอนนี้ Juggernaut สี่เดี๋ยวรอ Slayer ขั้นที่สอง สี่ตัวเหมือนกัน อ่ะแปะไปครับไอเทมแทงเดี๋ยวเซจูนี่น่าจะได้ขายนะครับรอตัวห้าบาทมาก่อนโอ้ไปเวลสิบเลยดีกว่าอืม gunner ไปใช้ไปก่อนใช้ไปก่อนซึ่งเวลสิบก็ทำให้ตัวห้าบาทเนี่ย rate อยู่ที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับอ้าว go skill ปั๊มตังมาดิ โอเคฮะเก็บเงินสิบบาทแล้วกันนะครับรอบนี้ฮะเจอกับฟิววอเตอร์เป็นทีมที่ใช้เป็นมิดฟอร์จูนฮะไอเทมแบบฟูๆมาเลยแล้วผมลืมไปนี่ฮะที่ฮาน่านี่ก็เป็น Slayer นะครับน่าจะได้ดึงมาอ่ะเรียบร้อยครับเอท็อกเราแตกแล้วก็ไปสิงอยู่ในตัวแก๊งแพ็คนะฮะถ้าแก๊งแพ็คตายเดี๋ยวก็ออกมาอีกนะอ่ะเรียบร้อยครับเอท็อกมาอีกรอบนึงเป็นยังไงเลือดไม่เต็มด้วยครับเอาเรือมาพอดีฮะชนะเฉยเลย คียาน่าตัวที่สองครับอาริก็มาอาริก็มา มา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 อาริมา โอเคครับ Slayer ผมสี่แล้วนะฮะมีเพิ่มเติมคียาน่ากับเล็กไซซึ่งเอาอัลเฟออกไปเอาแคสซิโอเปียออกไปนะครับอาริจะสองดาว <laughs> ไม่มีไอเทมให้อะเนี่ยไม่ได้เตรียมไว้เลยแต่มีเศษไอเทมอยู่ครับในรอบคลิปต่อไปนะครับอ่ะตอนนี้เจอกับเดมาเซียฮะเดมาเซียขั้นที่สอง Slayer สี่แล้วครับน่าจะแรงขึ้นนะแจ็คเกอร์นอตก็ขั้นสองเหมือนกันครับสี่ตัวได้ยืนหน่อยฟาดไปครับเอท็อกโอ้โหแล้วติดตัวกาลิโอแบบหนาหน่อยฮะกว่าจะเจาะได้ครับเรียบร้อยฮะเจาะไม่ได้แล้วไปถึงแนวหลังแล้วฮะชนะไปครับ สองดาวเฮเวนิเกอร์ครับวันนี้ไคเซอร์ก็สองดาวนะครับขาดเบลเวตไม่มีตังดึงเบลเวตก็เดี๋ยวรอคลิปแล้วกันนะครับ อ่ะได้มาละ เงิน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 ทั้งนั้นนะครับโอเคฮะเอท็อกตัวที่สองนะผมใช้ดีกว่าฮะดุปเล็กครับเอาขึ้นไปจะได้เคลียร์ช่องด้วยแล้วเดี๋ยวเราไปเก็บไอเทมมันก่อนครับโอเคได้ธนูได้ผ้าคลุมเหมือนเอ็นวิวจะหายจริงๆมันมีเอ็นวิวนะอยู่ไหนไม่รู้อ่ะเดี๋ยวเอาไซออนนี้ก่อนครับไซออนมาแทนเซจูนี่ฮะตัวห้าบาท แล้วตังค์ผมหมดแล้ว <laughs> โอเคไอเทมแท้งไปรวมที่นี้กันฮะนาซัตนะจากกระดอดขั้นสองนะก็น่าจะแรงขึ้นหน่อยที่เหลือ อืม มีไอเทมใหม่เนี่ยฮะก็คือไอเทมเดลน่านะได้ summon ศัตรูก็คือเจาะเกราะในระยะสองช่องและช่วงสิบวิแรกเนี่ยก็คือจะได้เกราะกับต้านเวทด้วยครับก็ทำให้ตายยากขึ้นนะอ่ะมีกุนซูฮะหรือ Statikk Shiv ดีเอากุนซูแล้วกันครับจะได้เร็วๆหน่อยฮะ mana จะได้เร็วๆหน่อยแต่เราจะไม่ได้เจาะเกราะเวทนะครับไม่เป็นไรไม่ค่อยใช้เท่าไหร่ต้องการความเร็วนะครับอ่ะรอบนี้ชนะไปฮะ ไอ้ลูกกลมๆนี่ของผมแน่เลย Anvil แน่ๆเลยนะครับผมขาดหายไปไม่เจอและก็อาริสองดาวโอเคเอาไปแทนแก๊งแพงฮะแก๊งแพงยังไม่สองนะมีไลฟ์มาโอเคซันเต้มันเริ่มจะเยอะและตัวห้าบาท <laughs> สงสัยต้องโละอะไรออกสักหน่อยเนาะเฮียหน้าเลยกันครับหนึ่งดาวไปก่อนแล้วตังค์หมดแล้วฮะสุ่มไปตอนนี้ก็คือไม่มีตังค์นะไม่มีช่องเก็บเอ็นวิวด้วย เอ่อที่ขายได้ก็จะมีเซตครับตัวสองบาทเนี่ยพอที่จะขายได้อยู่อ่ะรอบนี้ครับเจอกับซาเทจิตนะฮะแล้วก็มีตัวห้าบาทนิดหน่อย damage น่าจะอยู่ที่อาเซียครับและแนวหน้าเขาอย่างหนาเลยฮะดีที่นาซัตมีเจาะเกราะให้ฮะก็เจาะได้นิดหน่อยครับตอนนี้ skill ของเอทอกมาแล้วฮะฟาดไปฟาดไป ฟาดไปโอเคเก็บไปได้แต่ยังไม่ไปตีอาเซียฮะอาเซียยังโจมตีฟรีอยู่ครับซึ่งเหมือนว่า damage จะไม่พอเนาะไปอย่างเดียวครับไม่มี cri นะฮะเร็วอย่างเดียวกับ heal เพื่อนครับก็เรียบร้อยเลยชนะไปฮะ สี่บาทล้วนๆอ่าสองดาวเรียบร้อยเอทอกครับขอเก็บนี่ก่อนนะเอ็นวิวเอ็นวิวเอ็นวิวอยู่นี่ไงอ่ะก็คงจะต้องเลือกไอเทมกันก่อนนะครับโอเค เอ่อไอเทมอะไรวะเนี่ยนี่ปีน้ำตาก็เป็นบูบัฟได้นะฮะผมเอาเป็นนี่แล้วกันนะไอเทมแทงนะครับ Protector Vow ฮะพอดูดูแล้วทำ Archangel ไปก็เหมือนว่าจะมานาไม่ทันอยู่ดีเดี๋ยวไปหาไอเทมข้างหน้าฮะตอนนี้ก็เอาไอเทมยืนมาก่อนตัวยืนเราบานเบิดเลย <laughs> ยังจะมีไอเทมยืนอีกนะอ่ะโอเคฮะรอบนี้ครับเจอกับบิววอเตอร์ฮะสามดาวพิมพ์เฟสเรียบร้อยฮะแต่ไม่ได้มีไอเทมครับไปเน้นทางมิดฟอร์จูนส่วนนีล่าฮะมีสัญลักษณ์ Excel นะฮะไอเทมของนีล่าไม่มีก็เรียบร้อยครับชนะไป สามทีมสุดท้ายครับตัวห้าบาทจะเหลือให้ผมสักตัวไหม อ่ะโอเคเหลือเคซันเต้ฮะขึ้นสองดาวได้มั้งเนี่ย ได้มาเป็นตีกระจายฮะรูนานเฮอริเคนก็มีที่ถอดอยู่อาจจะไปเปลี่ยนให้เบลเวตก็ได้นะครับ มันไม่มีตัวอะไรที่น่าใช้กว่านี้แล้ว เผลอๆนี่ผมอาจจะเอาจักเกอร์นอตเหลือขั้นเดียวแล้วก็สเลเยอร์เหลือขั้นเดียวเหมือนกันนะ ถ้าตัวห้าบาทขึ้นสองดาวเยอะๆนะครับก็จะเป็นทีมตัวห้าบาทแทน อ่ะนี่ฮะเวลเวทสองดาวครับอาลีก็มาแต่ไม่มีไอเทมให้อาลีอ่ะวันนี้ได้ลุ้นอาลีสามดาววะเนี่ยแล้วดาเลียสขายไปครับก็เดี๋ยวเล่นทีมห้าบาทก็ได้ <laughs> ตอนนี้ในสนามก็จะเหลือเป็นสเลเยอร์ขั้นสองนะครับสี่ตัวเดี๋ยวเราลงเบลเวตไปลงตัวห้าบาทอีกตัวหนึ่งไปก็น่าจะเป็นทีมห้าบาทกันและนี่อะไรครับเนี่ยเงินเต็มไปหมดเลยฮะโอ้โห โอ้โหเงินแบบอย่างเยอะรอบนี้อะไรกันเนี่ยร่ำรวยร่ำรวยครับ จากหกบาทขึ้นมายี่สิบเจ็ดก็คือได้มายี่สิบบาทนะครับแล้วก็ชนะหนึ่งบาทอ่ะเดี๋ยวถอดไอเทมฮะเอาไปให้เบเวตถ้าตีเร็วตีกระจายนะแล้วก็อาจจะไปแทนนี่ก่อนก็ได้ฮะแก๊งแพงแก๊งแพงยังไม่สองเลย แปะไอเทมไปให้ฮะ เหลือเคซันเต้ครับอีกตัวหนึ่งในร้านค้าสุ่มฟรีกันหน่อยฮะสุ่มฟรีแบบใช้คุ้มๆเลยอืมนี่ไงเคซันเต้อีกแล้วเบเวตก็มาไฮมิเกอร์ก็มาผมขายไลท์ทิ้งไปแล้วกันฮะต้องการช่องครับ อืมอีกหนึ่งช่องอีกหนึ่งช่อง <laughs> สงสัยนาซัตจะไม่ได้สองนะครับ น่าจะต้องขายทิ้งไปเอาช่องให้อเมริเกอร์ฮะได้ลุ้นสามดาวตัวห้าบาทคอนเทนต์กันหน่อยมารอบนี้ครับเจอกับวิวอเตอร์นะฮะสามดาวมีเป็นเกรฟเพิ่มขึ้นมาครับแต่เหมือนว่าเราจะไหวอยู่เอท็อกยังไม่ตายฮะชนะไป แก๊งแพงครับขึ้นสองดาวโอเคสเลเยอร์ต้องลดละเหลือแค่ขั้นเดียวนะครับเหลือแค่ขั้นเดียวซึ่งจะมีเล็กไซนะครับขายทิ้งได้ไม่ต้องเอาขึ้นสองดาว อืมอาลีสองดาวสองตัวครับเอาแล้วคอนเทนต์มาแล้วนะครับไปแทนไปเล็กไซขายไปจะได้มีช่องนะครับไฮมิเกอร์มาแก๊งแพงมา ไอเทมผมยังไม่ได้เก็บนะครับ เพิ่งจะมาเก็บได้แหละอืมมันก็จะได้เป็นไอ้นี่ฮะเอ็นวิวอันหนึ่งครับได้เรียกไอเทมให้กับอาลีซึ่งอาลีก็ตีฟโกบเลยกัน ไปฮะนาซัตได้เปลี่ยนพอดีครับนาซัตผมต้องการถอดไอเทมนาซัตอยู่พอดีอ่ะ เอาไปก็เดี๋ยวไปให้เคซานเต้แล้วกันฮะเคซานเต้สองดาวเรียบร้อยไซออนยังไม่สองเลย โอ้โห อาลีว่ะอีกสองตัวครับอีกสองตัวส่วนเฮท็อกอีกเยอะเลยนะฮะต้องขาย <laughs> ขาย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 เคซันเต้แล้วกันฮะต้องการพื้นที่ต้องการพื้นที่มามามาได้ลุ้นสามดาวล้างบอร์ดกันอีกสักคลิปหนึ่งแต่ตอนนี้ก็สองทีมสุดท้ายฮะทีมสุดท้ายที่เราเจอก็จะเป็นทีมวิวอเตอร์นะฮะรอบนี้สู้ไม่ได้ครับสเลเยอร์หายไปนะโอ้โหถือว่าแนวหน้าเราไม่หนาสู้ไม่ได้เฉยเลยอ่ะ เอซานเต้ซะอย่างนั้นครับ ข้ามไปแล้วกันนะ ผมไม่มีช่อง โอเคฮะไซออนสองดาว เอท็อกสองดาวสองตัว และอาลีครับขาดอีกหนึ่งตัวฮะให้เวนเกอร์ขึ้นสองดาวสองตัวเช่นกันครับ เบลเวตสองดาวสองตัว เอท็อกมาอีกหนึ่งตัวขาดสองตัว โอ้เรียบร้อยสามดาวห้าบาทอีกหนึ่งคลิปครับไปฮะว่าเอาว่าผมได้ลุ้นอีกตัวด้วยเนี่ยเอท็อกนะครับขาดอีกสองตัว ประสานใหม่นี่มันโหดจริงๆนะฮะเราต้องเอาห้าบาทสามดาวสู้ไปว่าฮะ skill อารีครับรอก่อนครับติปโกบของไม่ตรงเท่าไหร่แต่ก็บึ้มหาย <laughs> เรียบร้อย ไหนดูดิจะได้สักตัวไหมเบลเวตเนี่ยก็ได้ลุ้นนะฮะ อุ้ยเอทอกดีว่ามาอีกหนึ่งตัวอีกหนึ่งตัวเท่านั้นอีกหนึ่งตัวเท่านั้นไม่เจอไม่มีไม่มาเลย ไม่มาจริงๆเหรออย่าให้ต้องล้างบอร์ดครับ เรียบร้อยสามดาวสองตัวไปดิ รอบสุดท้ายแล้วมั้งเนี่ยนี่มีเบลเวตอีกตัวฮะรอขึ้นสามดาวเลยเนี่ยถ้ามีเวลาดี <laughs> ตับคอนเทนต์เล่นเลย อ่ะมาลองดูฮะเอทอกที่มีไอเทมตรงกับอาริเอารอบนี้ไอเทมมาตรงขาดแค่น้ำตาที่มานาอาจจะช้าหน่อยนะอาริแต่ skill ได้ cri ฮะ skill ได้แรงอยู่ครับแล้วก็มาฮะเรียบร้อยจบแล้ว ล้างบอร์ดกันอีกหนึ่งคลิปนะฮะวันนี้ทางกันมาให้ไป level up กับเงินที่เหลือเฟือนะฮะก็จัดสักหน่อยอิ่มเอมกันเลยทีเดียวนะครับเหลือแค่เวลเวตอีกสามตัวเองเสียดายนะฮะถ้ามีเวลาอาจจะได้สามดาวสักตัวเพราะว่า rate ตอนเวลสิบมันยี่สิบห้าเปอร์สำหรับตัวห้าบาทนะซึ่งค่อนข้างเยอะเลยและเจอง่ายมากแล้ววันนี้ก็ไม่ค่อยมีคนเล่นตัวแพงเท่าไหร่ด้วยมันอยู่ที่เราทั้งหมดเลยนะครับ <laughs> วันนี้ฮะจบไว้เพียงเท่านี้ฮะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าหากคุณชอบฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับและขอขอบคุณผู้สนับสนุนตามรายชื่อบนหน้าจอนี้เลยขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ